ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เฮงสตอรี่ค่ะทุกคนเจอกันนะคะในในช่วงสิ้นเดือนกันยายนนะคะ เข้าสู่ย่างเข้าสู่ต้นเดือนตุลาคมค่ะทุกคนใกล้จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะปลายฝนต้นหนาวเนาะทุกคนนี่นะคะพามาชมไม้แล้วก็อัปเดตหน้าไม้ราคาไม้ในช่วงเดือนเดือนนี้กันนะคะทุกคน ไม้นะคะก็จะสวยสีสวยเป็นพิเศษอีกแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวพามาชมในโซนบุษราคัมชมพูก่อนนะคะทุกคนต้นนี้เป็นแม่พันธุ์ค่ะ ฟอร์มสวยมากเลยนะคะทุกคน ด่างทุกใบนะคะสีสดสวยๆเลยค่ะต้นนี้ก็เป็นฟอร์มแม่พันธุ์นะคะ ใบเยอะมากค่ะกระถางนี้ค่ะทุกคนด่างทุกใบลายสเตียนะคะสวยมากเลยค่ะทุกคนนี่ สวยมากนะคะ มีบุตรเรืองพีชแกมมาด้วยชมชมหน้าไม้ไปก่อนนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ สวยงามมากๆแล้วก็มีกระถางเล็กแบ่งปันนะคะทุกคนกระถางเล็กนะคะฟอร์มนี้นะคะทุกคนสวยมากค่ะด่างทุกใบลายสเตียเลยค่ะทุกคนฟอร์มนี้นะคะก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะทุกคน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะทุกคนสวยงามมากค่ะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ นี่นะคะทุกคน เทียบสีค่ะเวลาตอนเล็กเขาก็จะสีขาวแบบนี้ธรรมดานะคะทุกคน พอโตขึ้นมาเขาก็จะกัดสีแบบนี้ค่ะ สวยมากนะคะบุษราคัมชมพูโตมาก็จะลายประมาณนี้นะคะถ้าลายตอนเด็กแบบนี้นะคะโตมาก็จะสวย ลายกระจายแบบแบบนี้เลยค่ะ ต้นถัดมานะคะ อ่าต้นนี้ก็สวยงามมากๆนะคะ ด่างกระจายค่ะเลี้ยงง่ายค่ะแบบนี้ปัญหาช้ำน้ำก็จะไม่ค่อยมีนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วเหมือนกันค่ะทุกคนต้นนี้ก็ อ่า หนึ่งพัน ห้าสิบ บาทนะทุกคนต้นนี้ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะคะด้วย ราคาก็จะขึ้นอยู่หน้าไม้นะคะ ลายนี้ก็ดีนะคะทุกคน มือใหม่จัดได้เลยค่ะกระถางนี้เลี้ยงง่ายแน่นอนนะคะปัญหาช้ำน้ำก็ไม่ค่อยมีใบไม่ค่อยเสียนะคะถ้าลายแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะคะกระถางห้าเหมือนกันค่ะทุกคน ส่วนต้นถัดมานะคะจะสูงหน่อยนะคะทุกคนต้นโตๆหน่อย หนึ่งพัน สองร้อย บาทเหมือนกันนะคะต้นนี้นะคะเชื้อเขาจะด่างฮาร์ปนะคะ ฝั่งหนึ่งก็จะเขียวฝั่งหนึ่งก็จะด่างครึ่งใบนะคะ นี่ ต้นจะโตกว่าเพื่อนหน่อยนะคะด่างทุกใบเหมือนกันนะคะทุกคน นี่เลยสวยมากค่ะต้นนี้นะคะให้ไป หนึ่งพัน สองร้อย บาทเหมือนกันนะคะทุกคน จะสูงกว่าเพื่อนเลยนะคะ นี่แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งค่ะทุกคนฟอร์มดีสวยมาก หนึ่งพันสองร้อย บาท ลายดีมากๆค่ะ ลายดีมากๆนะคะ สวยมากต้นนี้ก็จะด่างทุกใบนะคะทุกคน ลาย ใบใหม่หลอดใหม่สวยงามมากนะคะทุกคน สวยมาก นี่เดี๋ยวเอาคลิปนี้เอาเฉพาะเป็น โซนบุษราคัมชมพูนะคะสวยๆนะคะทุกคน สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวพามาชมอีกโซนหนึ่งนะคะต้นนี้จะอยู่หน้าสวนนะคะเป็นบุษราคัมชมพูค่ะทุกคนสวยมากเลยใบใหม่นี่นะคะสวยงามมากเลยทุกคน สวยมากเลยใครจะจะเลี้ยงนะคะบุษราคัมชมพู เก็บเข้าสวนอีกนะคะมีต้นเล็กแบ่งนะคะกระถางห้านิ้วนะคะทุกคน อยาก <laughs> ต้นนี้ก็เป็นบุษราคัมชมพูค่ะทุกคนแต่ฟอร์มเขา ฟอร์มเขาเริ่มจะแบะแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าเขาใบใบใหญ่ ใบใหญ่แล้วเขาเริ่มจะอายุเยอะแล้วนะคะทุกคน สวยมากนะคะ บุษราคัมชมพูที่สวนเรานะคะรับประกันสายพันธุ์ทุกกระถางนะคะทุกคน อ่ะ เราเราแบ่งต้นไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนนะคะเราจะรับประกันสายพันธุ์ทุกกระถางเลยค่ะทุกคนค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะถ้าถ้ารับจากสวนเราไปนะทุกคนนี่เลยค่ะได้สายพันธุ์ตรงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ นี่นะคะต้นนี้ก็เป็นบุษราคัมชมพู แม่พันธุ์เช่นกันนะคะทุกคนสวยงามมากค่ะ สวยงามนะคะทุกคน บุษราคัมชมพู ถ้าถ้าเป็นต้นใหญ่นะคะต้นใหญ่เราก็แบ่งปันเหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าเป็นกระถางฟอร์มนี้นะคะราคาก็จะอยู่ที่ อ่ะตัวนี้อยู่ในกระถาง สิบนิ้วค่ะทุกคนต้นนี้กระถางสิบนิ้วนะคะ เราก็จะแบ่งกันอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะคะทุกคนนี่ สำหรับใครที่อยากจะ รับแม่พันธุ์เข้าไปเพิ่มในสวนนะคะทุกคน
นี่ชีเร็ว
ต้นนี้ก็
นี่ชีนี่นี่นี่
เหมาะมากๆนะคะ
ชีเร็ว
ไหนเซนิว
นี่ชีเร็ว
โอเคเซนิว ก็ สามพันเจ็ดร้อย
ใช่
นะคะทุกคนสวยมาก แล้วก็จะ ต้นไซส์นั้นนะคะละ
นั่นนั่นมันใหญ่
กำลังน่ารักกำลังเอาไปตั้งแม่ได้สวยเลย
ไหม ชีเร็วมันใหญ่อะ ชีเร็วมันใหญ่อะ
ต้นนั้นก็จะอยู่ที่
เชนเนลมันใหญ่อะ
สามพันสองร้อยบาทค่ะทุกคน
เชนเนลมันใหญ่
นี่อยู่ในกระถางหกนิ้วเออเงียบก่อนเงียบก่อน
นี่เชนเนลมันใหญ่
สามพันสองร้อยบาทนะคะ
นี่
สวยมากเลย
อยู่กัน